ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับผมคุณอะไรครับ
ออมสินค่ะ
คุณออมสิน
อยู่กับน้องค่ะ
อ๋อมีน้องกระซิบอยู่ข้างๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
<laughs> สวัสดีคุณน้องของคุณออมสินด้วยนะคร
เออัค่ะ
บ คุณออมสินวันนี้มาในเรื่องที่ชื่อว่าผีเจ้าที่
ค่ะ
ผีเจ้าที่คือที่บ้านของเราหรือว่าที่อื่น
ของที่โรงเรียนนะคะ
ของที่โรงเรียน เรื่องนี้แปลว่า
เป็นโรงเรียนหอพักอะค่ะ
อ๋อผ่านมาหลายปีแล้วด้วยเหรอ
ผ่านมานาน
ค่ะก็ตอนสองปีที่แล้วอะค่ะ
อ้าวนี่เพิ่งจบมัธยมเหรอครับ
เพิ่งตอนนี้อยู่ม.5 ค่ะ
อ๋อตอนนี้อยู่ม.5
ม5 อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อ ตอนนี้หนูอยู่จังหวัดอะไรคะ
ตอนนี้อยู่ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีแล้วโรงเรียนที่เล่าเนี่ยก็อยู่ที่ชลบุรีด้วยถูกต้องไหมฮะ
ที่หนองคายค่ะ
ที่หนองคาย
อืม
อ๋อถ้างั้น
ติดเป็นโรงเรียนติดริมโขงอะค่ะ
โรงเรียนติดริมโขงเป็นโรงเรียนผู้หญิงล้วนเป็นอ๋อ
ใช่ สหค่ะแต่
เป็น
เป็นสห
ว่า
สหะ
อ่ะเหลามาเลยดีกว่าตอนนั้นเนี่ยมอะไรครับ
ตอนนั้นม.2ค่ะ
ม.2อยู่หอพักที่โรงเรียนริมโขง
ใช่
ว่ามาครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะหนู
อือฮึ
คือก็เป็นเด็กแสบอย่างเงี้ยค่ะคือเราวันนั้นอะเราคิดว่าเราเอาของไม่ดีเข้ามาในหอเราก็ฝันถึงเขา
เดี๋ยวนะผม
แบบ
ขอขั้นตรงนี้เลย เราเป็นเด็กแสบถูกไหม
อือหือ
เอาของไม่ดีเข้ามาในหอตอนนั้นอยู่ม.2
ใช่ ใช่ค่ะ
คือม.2 นี่รู้จักของเล่นของอะไรอย่างนี้กันแล้วเหรอ
เป็นไม่เป็นแค่บุหรี่หมายถึงว่าบุหรี่
อ
อ๋อของ
อย่างเงี้ยค่ะ
๋อ
ไม่ดีกำลังจะถามว่าของไม่ดีคืออะไร
เออ กำลังโอเคมันจะได้เคลียร์กับคนอื่นๆด้วย
โอเค
เรากำลังจะเอาบุหรี่เข้าไปในโรงเรียนอ่ะต่อครับ
อือหือ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือเอาเข้ามาเฉยนะคะไม่ได้เอามาทำอะไร
ครับ
แล้วก็นอนนอนปกติค่ะ
อืม
คือเรากึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ
อืม
อือหือ
ก็เห็นในนั้นนะคะก็เห็นผู้หญิงมาเดินรอบเตียงหนูตัวดำๆใส่ชุดสีดำเลยอะค่ะ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าคือหนูเป็นคนที่ไม่กลัวแบบไม่กลัวอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
พอพักเขาก็หายไป แล้วหนูก็เห็นเขาเดินออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็เดินไปเดินวนรอบตู้เสื้อผ้ารวมอะค่ะ
อ่าฮะ
อือหือ
แล้วเขาก็หายไป
อืม
แล้วคืนนั้นหนูรู้สึกว่ามันหนาวมากแล้วก็มีคนมาดึงผ้าห่มหนูอยู่ดีก็มาโผล่ที่ปลายเท้าหนูอ่ะใช่ดึงปุ๊บหนูก็เลยลุกขึ้นมา
อืม
แล้วหนูก็กำลังจะหยิบขึ้นเขาโผล่มาพร้อมกับผ้าห่มเลยอ่ะแล้วหนูก็เลยห่มแต่ว่าเราไม่กลัวค่ะ
เอ้า
ไม่กลัว
หนูใช่หนูคิดว่าแบบ โอเค รู้แล้วอ่ะผีเหรอแต่คือตอนนั้นง่วง
ผีหลอด้วย
พี่เหรอ
อือฮึ
แล้วหนูก็เลย โอเคเดี๋ยวค่อยค่อยเล่าให้คนอื่นฟังพรุ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะเดี๋ยวนะ
ก็เลย
คืนนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าช่วงนั้นน่ะประมาณกี่โมง
ตีหนึ่งตีสองอะค่ะ
ตีหนึ่งตีสองแล้วหอพักเนี่ยการนอนในห้องเนี่ยคือนอนรวมกันหมดเลยหรือว่าแยกห้องครับ
ใช่นอนรวมนอนรวมค่ะ
มีประมาณกี่คนตอนนั้นน่ะ
อืม
50คนค่ะ
50คนนอนรวมแล้วเรารู้สึกว่าเราตื่นอยู่คนเดียวตอนนั้นแล้วเรามองเห็น
ใช่ ใช่หนูไม่หนูรู้สึกว่าหนูตื่นเลยตอนนั้นอะเพราะว่าหนาวแล้วก็คือต้องการผ้าห่ม
เออ อา อือฮึ
ก็เลยลุกขึ้นมาหนูก็กำลังหยิบดึงมาห่มคือเขาก็โผล่ขึ้นมากับผ้าห่ม
อา
อืม
แล้วแต่ที่หนูเห็นหนูจำได้เลยคือเขาแบบใส่ชุดยาวๆนะคะ เป็นชุดกระโปรง แล้วก็แบบสายเดี่ยว
อืม
ผมปิดหน้าอย่างเงี้ยคือเป็นดำๆเลยอะค่ะ
อะฮะ
เหมือนชุดนอนค่ะ
อะ
อืม
ฮะๆ
หนูก็หลับต่อ
แล้วก็หลับต่อก็รู้แล้วว่าเออผีมา
ใช่ ใช่เพราะว่าครูก็เคยเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะแต่คือตอนนั้นเราง่วงเราก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม อืม ไม่ได้กรี๊ดไม่ได้ไปบอกคนข้างๆหรืออะไรเลยว่างั้นเถอะ
ไม่ค่ะ
อืม
เออผีมันก็คงงงเนาะมันก็คงงง
ก็คือหลับต่อเลย
เออ
ว่าอ้าวไม่กลัวกูเหรอ กูก็ไปก็ได้วะเออ
อืมคือนิ่งอ่ะ คือแบบไม่สนใจ
เออแล้วไงต่อครับ
เล่าให้คนอื่นฟังมาก่อนอะค่ะ
อืม
เพื่อนที่สนิทฟัง
ครับ
เขาก็เลยบอกเล่าให้ครูฟังเลยเล่าให้ครูฟังเลย
อืม
ก็เลยเล่าให้ครูฟัง
ครับ
ว่าเออเจออย่างนี้แต่ว่าไม่ได้บอกนะคะว่าจะเอาบุหรี่เข้ามา
อืมๆๆๆ
ครูเขาบอกว่าจะทำอะไรผิดหรือเปล่าแล้วเขามาเตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมๆๆ อันนี้ครูพูดแบบนั้นแล้วเราทำไง
เขาก็บอกว่า ใช่หนูก็บอกหนูก็ยิ้มเฉยๆค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเจ้าที่ที่นี่มันแรงนะจะทำอะไรก็คิดดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ
อืม
อะฮะ
แล้วทีนี้พอจากเหตุการณ์นั้นหนูก็โอเคไม่ทำแล้วก็รู้แล้วว่าเขาคงแบบมาหวังดีมาเตือนเราอย่าง
ก็
อ๋อมา
เงี้ยค่ะ
อะ
อือหืออือหือค่ะ
ฮะๆ
คือก็ผ่านมาแล้วนะคะ
อืม
ฝันหนูฝันถึงปอบ
ปอบปอบตัวเดียวกับคุณชนเมื่อกี้นี้หรือเปล่าไม่น่าจะใช่
ใช่
น่าจะไม่น่าจะใช่ค่ะพี่เจ
ไม่ใช่ค่ะ
อืมๆๆๆฝันถึงปอบแล้วไงต่อครับ
ใช่ฝันว่าคือเรากำลังจะเข้าไปเที่ยวที่นึงอะค่ะ
อืม
อือหือ
แล้วเขาก็พยายามจะเข้ามาหาเรา
อะฮะ
คือปลอมตัวเป็นคนที่เรารู้จัก
อืมๆๆ
เดินเข้ามาหาเราแต่เราเหมือนเรารู้อะ เราก็พยายามวิ่งหนีเขาฝันอย่างเงี้ย3 รอบค่ะ
อืม
ฝันแบบนี้หมายถึงว่าฝันแบบเดียวกันเหรอคะ
แล้วเรา
อืม
ฝัน ประมาณเดียวกันค่ะแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่ว่าเขาจะมาหาเรา
อ๋อ อาแล้วไงต่อครับ
ใช่ รอบที่สามฝันว่าเขามาวิ่งรอบรอบหอค่ะ
อืม
คือพยายามไล่เราแล้วทุกคนในหอก็พยายามช่วยเรา
ครับ
แล้วก็ตื่นมาหนูก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะคะแล้วก็
อือฮึ
อืม
เลยพอมันจะมีช่วงปิดเทอมก็กลับมานอนที่บ้าน
ครับ
ก็ฝันว่านอนอยู่ที่หอนะคะแล้วก็มีคนเรียกอยู่หน้าประตูหอเรากำลังจะเดินลงไปแล้วเป็นบันไดนะคะประตูจะเป็นกรงเหล็ก
ครับ
มียายคนนึงยืนอยู่ข้างหน้าประตู
อือฮึ
อืม
แล้วก็มีเจ้าที่เลยอะค่ะ
ครับ
คือใส่ชุดสีขาวเลย
อือฮึ
หนูเขาผู้หญิงข้างหน้าเขาก็เรียกหนูแบบลงมาสิลงมา
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เจ้าที่เขาก็เลยแบบ พูดมองหน้าค่ะมองหน้าหนูแล้วพูดว่าถ้ามึงยังไม่อยากตายอย่าลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
อืม
แล้วหนูก็ยืนมองเขาอยู่ แล้วเขาก็แบบเหมือนเขาคือ ผู้หญิงคนนั้นนะคะจับประตูแล้วก็แบบลงมาลงมาจับประตูแล้วก็เขย่าอะค่ะ
อืม
อืม
แล้วหนูก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยใช่หนูก็เลยเล่าให้ครูฟังอีก
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเออแบบดีนะที่ ไม่งั้นถ้าลงไปอ่ะ
อือฮึ
คือเจอแล้วคือไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ครับ
เพราะว่าที่หอก็เคยมีเด็กที่แบบ
ืม
ละเมอกำลังจะเดินลงไปข้างล่างแต่ว่าครูเขาอยู่ดีก็ตื่นแล้วก็ ออกมาดูก็ดีเรียกเด็กคนนั้นกลับมาก่อน
อืม
อืม
ที่หนูบอกค่ะว่าพอผีเจ้าที่มาเตือนครั้งแรกอะค่ะ
อือฮึ
แล้วหนูก็ไม่ทำผิดนะคะแต่พอเวลาเราเห็นคนอื่นทำผิดอะ เราจะพูดว่าแบบเออระวังโดนนะเราพูดกับใครคือคนนั้นโดนหมดเลย
อ้าวเหรอื
อ ม
ใช่
เป็นการส่งต่อกันแบบนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
อะฮะ
มีน้องแอบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะแล้วเอาวางไว้บนตู้
ครับ อืม
แล้ววันนั้นหนูก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวโดนยึด แล้วหนูก็หัวเราะคือหนูก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ
อืม อืม
แล้วพอก็คือนั่งวันนั้นก็นั่งประชุมกันอยู่ในห้องนอน
อืม
อยู่ดีโทรศัพท์ก็ร่วงจากตู้ลงมาเลยค่ะ
อือฮึ
อืม
ใช่ทุกคนก็เลยหันไปมองก็เลยแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะคะ
โดนยึด อืม
โดนยึดค่ะ
อ
อื
ื
ม
ใครจะทำอะไรก็คือนี้เวลาพอเตือนใครก็ไม่มีใครกล้าทำผิดอีกเลย
ม
ครับ
อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะคือหนูก็เชื่อเรื่องพญานาคค่ะ
จ้ะ
อืม
ใช่แล้วผู้หญิงที่หนูเห็นน่ะที่หนูบอกว่าใส่ชุดดำอ่ะ
อืม
หนูก็ฝันว่าเขาพาหนูไปริมโขง แล้วก็มี
อือฮึ
อืม
พญานาคสองตัวว่ายมา หาหนู
อืม
อืม
ใช่ประมาณนี้3 รอบแบบว่ายมาแล้วก็ชูหัวขึ้นมาหาหนูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ใช่ประมาณนี้ค่ะกลายเป็นว่าก็เป็นเรื่องดีไปเลย
อ
อืื
ม
ม
อันนี้คือ หนูคิดว่าผีเจ้าที่เนี่ยส่งพลังพิเศษมาให้หนูเหรอ
ก็ไม่เชื่อค่ะ แต่ก็คงหนูว่าก็คงใช่แบบให้หนูคอยเตือนคนอื่นเนี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าคือพอหนูจะพูดว่าแบบพูดว่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนคือก็โดนจริงๆใช่ค่ะ
โดนกันหมดเลยเหมือนแบบว่ามี คำประกาศสิทธิ์อยู่ที่ปากเราว่างั้นเถอะถูกไหม
อืม
ใช่แล้วพอแล้ว ครั้งสุดท้ายคือมีเด็กคนนึงจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
หนูก็บอกว่าเอออย่าทำเชื่อดิหนูก็พูดอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนนึงพูดมาว่า
อืม อืม
เออเชื่อมันเถอะถ้าทำอะไรเงี้ยก็คือเขาก็ยังแบบไม่เชื่อค่ะ
ครับ
เขาก็โดนอีก
อือฮึ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วมีอีกไหมไม่มีแล้วอันนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ย้ายมาอยู่ที่ชลบุรีถูกต้องไหม
ค่ะ
ม.4 ม.5อยู่ที่นี่อันนี้อยู่หอไหมครับ
ไม่อยู่อยู่บ้านตัวเองค่ะ
ไม่อยู่บ้านอ๋ออยู่บ้านตัวเอง
อืมอยู่บ้านตัวเอง
แล้ววันสุดท้ายที่เราจบจากสถานที่ที่หนองคายเนี่ยตอนม.3อย่างเงี้ยมีเหตุการณ์อะไรไหมผีเจ้าที่ได้มาพูดหรือได้มาอะไรอย่างงี้กับเราบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะคือก็คือจบได้ดีคือหนูก็ไปได้ดีเลยค่ะ
ไม่มีเลย เออ ไปได้ดีอ๋อแล้วรู้ไหมว่าตัวเขาเนี่ยอย่างสมมุติว่าเจ้าที่บางทีเขามีศาลเนาะพี่เอ๋เนาะ
ใช่
อืมค่ะ
ได้ไปเจอศาลเขาไหมหรือว่าเจออะไรที่แบบแสดงว่าเขาอยู่ตรงนี้ไหม
ไม่อันนี้คือหลังหอก็จะเป็น สนามบอลนะคะ
อืม
มันจะมีต้นไม้เดินเข้าไปมองทางขวามันจะมีต้นไม้ต้นแรกค่ะ
ครับ
ครูเขาบอกว่าส่วนมากจะไหว้ตรงนั้นกัน
อือฮึ อ
อ๋อื
ม
อืมอืมอืม
แล้ว เวลาแบบคือไหว้ตรงนั้นแล้วข้างบนอะเป็น ข้างหลังหอใช่ไหมคะ
จ้ะ
คือหนูก็ร้องเพลงวันนั้นร้องเพลงเล่นๆว่าแบบหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ
พอหนูจบคำว่าไม่ดีปุ๊บมีดก็ลงเฉาะที่เท้าหนูทันทีเลย
อืม
จริงเหรอื
อ ม
จริงค่ะ
อืมอืมอืมมีดอะไรหล่น
เป็นไม่ใช่มีดปลายแหลมนะคะเป็นมีดธรรมดาค่ะ
อา อะฮะ
หล่นเข้ามาแต่ว่าเฉาะเลือดออกพอดีเลยค่ะ
โอ
เออ
้
นี่ไงคือเขาเหมือนประมาณว่าไม่ชอบอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนเขา
คือ
คือเขาก็
มาเตือนเราอะ
เหมือนประมาณแบบคอยคุมดูแลนักเรียนเหมือนฝ่ายปกครองอะ
ขอ ใช่เหมือนเป็นคุณครูฝ่ายปกครองที่แบบ
เออ แต่อาจจะเล่นแรงไปนิดหนึ่ง่
ใช
พอบอกว่าจะเป็นเด็กไม่ดีเหรอกูเอามีดเฉาะตีนเลยพรึก
ใช่ แล้ว เขา
แรงไม่นิดแบบเนี้ย
<chuckles> เออๆๆ
แรงแรงมากแบบบางทีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นอนอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วถ้าเด็กรู้สึกหิวจริงๆอ่ะ
อืม
วันนั้นก็อยู่ดีครูก็เดินมาถามว่า กินข้าวต้มไหม
อา
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอก็คือเขาก็ทำข้าวต้มให้กินเลยนะคะ
ครับ
แล้วพอตื่นมาอีกวันหนึ่งครูถามว่าเมื่อคืนใครมาทำข้าวต้มกิน
อืม
อ้าว
ใช่แล้วครู
ก็ครูไง
แล้ว มีครูสองคนนะคะแล้วครูอีกคนก็บอกว่า
อ๋อ
อ๋องั้นแปลว่าเมื่อคืนไม่ใช่ ครูคนนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่เขามาเข้าหลายรอบแล้ว
เออ อ
เขารักืเด็กเขาก็พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
อืม
อืมๆๆ เคยถามคนที่นั่นไหมว่าแบบมีครูที่เฝ้าหอเสียชีวิตอยู่ที่นั่นเปล่า
ครูเขาบอกว่าไม่มีนะคะ
ไม่มีใช่ไหม
ครูคนที่โดนผีเข้าอะค่ะ
เออๆๆๆ
อยู่มาเป็น10-20 ปีเขาบอกว่าพอจะออกก็มีคนไปตามเขากลับมา
เออๆ
อื ม
ใช่แล้วแบบบางทีเขาครูหนูก็เล่นหวยนะคะ
อืมๆ
ถูกหวยตลอดแล้วครูหนูอะคือเขาให้กับเด็กทุกอย่างอะค่ะรักเด็กเหมือนลูกอย่างเงี้ย
อ
อืมๆ
ถูกหวยทุกืงวด
ม
ๆเหรอ
อืม
แล้วก็เอาขนมมาเลี้ยงเด็กอย่างเงี้ยค่ะเจ้าที่ก็เลยแบบเหมือนจะไม่ให้ไปอย่างนี้
อืม
อ
อื มอือฮึๆ
ม
อันนี้อาจจะเป็นเจ้าที่ที่ดีนะ
เป็นเจ้าที่ที่ดีมาก
และเป็นเจ้าที่ที่แบบคอยดูแลโรงเรียนนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
หรือดีไม่ดีอาจจะเป็นอะไรที่ทางผอเนี่ยทำไว้ลงไว้กับโรงเรียน
ไม่ให้เด็กทำไม่ดีไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในโรงเรียนได้
เออ ไม่ให้เด็กทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เอ อๆๆ นั่นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะเออ
อืม
ค่ะประมาณนี้เลย
ฮัลโหล ค่ะ
ประมาณนี้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณออมสินมากๆเลยวันนี้ที่มาเล่าให้เราฟังนะฮะตอนนี้อยู่ม.4
ใช่ค่ะ
ม.5 แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติที่โรงเรียนนี้เคยเจออะไรเนี่ยก็มาบอกเราด้วยนะ
ใช่มาเล่าให้เราฟังอีก
จริงๆอ่ะทุกโรงเรียนมีเรื่องเล่าหมดนะ
ใช่ค่ะ
ไม่หนูก็เพิ่งเจอมาโรงเรียนที่อยู่หนูอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
เออ อ๋อเหรอเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวไว้คราวหน้านะเดี๋ยวจะได้บอกทีมงานให้ว่า
ใช่ ได้ค่ะ
คุณออมสินคุณออมสินเขียนเรื่องคร่าวๆมาก็ได้นะ
ได้ค่ะ
บางๆแล้วก็เดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งในสัปดาห์หน้าเนาะ
ใช่มาเล่าให้เราฟังกันใหม่นะคะ
โอเคค่ะ
อ่ะได้ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องออมสินมากๆนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ